สวัสดีค่ะ คลิปนี้อ้อยจะมาสอนการสร้างแบบผ้าถุงสำเร็จแบบป้ายเปิดนะคะ ป้ายเปิดก็จะเป็นลักษณะเหมือนที่อ้อยขึ้นรูปให้ดูนะคะ ที่เคยทำไปนะ ตัวนี้เราจะมาสร้างแพทเทิร์นกันค่ะ ก็เป็นแพทเทิร์นของไซส์นี้นะคะ เป็นแพทเทิร์นที่ตัวนี้ไม่ได้ทำขายนะคะ เป็นค่ะเป็นไซส์ที่ทำให้ลูกค้าที่ร้านค่ะ โดยเราจะตัดผ้าสีนี้นะคะ ก็เดี๋ยว คือเดี๋ยวอ้อยมีสอนสร้างแล้วก็มีสอนแบบตัดเย็บทั้งตัวเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ค่อยๆลงให้ดูกันไปนะคะสำหรับมือใหม่นะ ติดตามชมได้เลยค่ะ ก็ในคลิปนี้เราจะมาสอนสร้างกันก่อนนะคะ ก็ค่ะมาทำกันเลยจ้า เอวยี่สิบ ยี่สิบหกครึ่งนะคะ เอวยี่สิบหกครึ่งนะคะ แล้วก็สะโพก สะโพกอยู่ที่แปดสิบห้าค่ะ สะโพกกระโปรงนี่เราจะบวกที่สามเซนนะคะ เขาเรียกว่าบวกเผื่อหลวมค่ะ ก็เท่ากับพอเราบวกแล้วมันจะได้เท่ากับแปดสิบแปดนะคะ ได้ตัวเลขนี้นะ แล้วก็ ความยาวของผ้าถุงตัวนี้อยู่ที่สามสิบห้า สามสิบห้ารวมขอบ แต่ว่าเราจะลบ คือเวลาเราสร้างเนี่ยมันมีขอบต่างหากอะเราจะลบขอบไปหนึ่งนิ้วนะคะ เพราะว่าเราจะทำขอบใหญ่ที่หนึ่งนิ้ว เพราะฉะนั้นเราเลยต้องลบขอบไปหนึ่งนิ้ว มันเหลือเหลือเท่ากับสามสิบสี่นะคะ เราจะใช้ตัวเลขนี้นะในการสร้างผ้าถุงนะคะ สรุปว่าการสร้างแบบผ้าถุงเนี่ยเราวัดอยู่ที่สามจุดนะคะ ก็คือวัดเอว สะโพก และก็ความยาวค่ะ แล้วเราก็จะดูเราก็จะต้องถามลูกค้าค่ะว่าป้ายขวาทับซ้ายหรือซ้ายทับขวาตัวนี้จะเป็นขวาทับซ้ายนะคะ ขวาทับซ้ายก็หมายถึงชิ้นใหญ่มันจะอยู่ด้านขวามือเรานั่นเองนะคะ อ่า ก็จะเป็นขวาทับซ้ายนะคะ เป็นซิปซิปข้างค่ะ เป็นซิปข้างนะคะผ้าถุงตัวนี้นะ ก็คือจะเป็นซิปข้างค่ะ เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นผ้าถุงแบบนี้ เนี่ยเขาเรียกว่าถุงสำเร็จค่ะ ก็จะมีล็อกอยู่ตรงตรงจากเอวลงมาสิบนิ้วค่ะ แล้วก็จะเป็นซิปข้างแบบนี้นะคะ แล้วก็ป้ายขวาทับซ้ายค่ะ อ่ะเรามาสร้างกันเลยจ้า อ๋อ เดี๋ยวขยายตรงนี้หน่อยว่าเอวอ่ะ เวลาวัดเนี่ย เราวัดเป็นนิ้วก็จริงค่ะ เวลาเราทำโครงทำขอบเราใช้หลักนิ้วหมดเลยนะคะ แต่เวลาสร้างเนี่ย กระโปรงเนี่ยอ้อยจะสร้างเป็นหลักเซนค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องกลับสายวัดมาดูนะคะว่า ยี่สิบหก นิ้วครึ่งเนี่ยมันตกกี่เซน ก็ตกอยู่ที่ประมาณ หกสิบเจ็ด เซนนะคะ เราจะใช้ตัวเลข หกสิบเจ็ด เซนเนี่ยในการสร้างเอวกันนะคะ อ่า มาดูกันเลยค่ะ จะมาทำกันเลยนะคะ โดยที่เราหยิบกระดาษเนี่ยด้านยาวอย่างนี้นะคะ แล้วด้านที่เราจะใช้เป็นด้านกลางหน้าหรือกลางหลังเนี่ย เราจะต้องใช้ที่เป็นริมอย่างนี้เท่านั้น เท่านั้นนะคะ อย่าใช้ที่เราฉีกอย่างนี้นะ ไม่งั้นความเสมอมันไม่เท่ากันค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาขีดเส้นเอวกันค่ะ ไม่ว่าจะทำอะไรนะ กระโปรงหรือกางเกงต้องขีดเส้นเอวก่อนมาก่อนนะคะ ก็ใช้หนึ่งไม้บรรทัดนะคะ นี่นะคะ วางไปขนานแล้วก็ขีดเส้นเอวขึ้นมาค่ะ เมื่อได้เส้นเอวแล้ว เราก็จะมาหาสะโพกเล็กสะโพกใหญ่กันนะคะ วิธีหาสะโพกใหญ่ก็คือวัดลงมา ยี่สิบ เซนเป็นเส้นสะโพกใหญ่ แบ่งครึ่ง สิบ เซนเป็นเส้นสะโพกเล็ก วัดมา เป็น ยี่สิบ เซนเป็นเส้นสะโพกใหญ่ แบ่งครึ่ง สิบ เซนเป็นเส้นสะโพกเล็กอย่างนี้นะคะ เราก็จะมาอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะขีดตรงถึงกันนะคะ เราจะได้สามเส้นแล้วนะคะ เอวเอวสะโพกเล็กสะโพกใหญ่เราก็จะมาดูความยาวค่ะ ความยาวของตัวนี้อย่างที่บอกว่า สามสิบสี่ใต้ขอบค่ะนี่จ้ะค่อยๆจับมาค่ะ ค่อยๆจับมานะคะนี่จะได้แบบนี้ค่ะ ได้ตัวเลขสามสี่อยู่ตัวนี้วัดสองจุดนะคะ แล้วก็สามสี่เนี่ยค่ะวางเลขสามสี่นะคะ เอาลากลงไป นี่ค่ะก็จะได้ตัวเลขนี้นะคะก็แสดงว่าเราได้เส้นชายเส้นนี้แล้วนะคะ นี่จ้าขีดตรงถึงกันก่อนค่ะ เราไม่อยากให้เกะกะมากเราก็ตัดมาเลยตัดชายไปก่อนเลยมันจะได้ไม่เกะกะเรานะคะ ตัดเส้นชายออกมาก่อนเลยนี่คือชายที่เรานี่แล้วค่ะ นี่จ้าอ่าได้แล้วค่ะทีนี้เราจะมาหาสะโพกกันค่ะ ขาสะโพกเพื่อขีดเป็นกรอบก่อนมาก่อนนะคะหาสะโพกวิธีหาสะโพกก็คือ เราจะใช้ อย่างที่บอกว่าสะโพกแปดสิบห้านะคะ แปดสิบห้าบวกสามเท่ากับแปดแปด แปดแปดหารสี่เท่ากับยี่สิบสองเราจะสร้างหน้าหลังเท่ากันนะคะก็คือเราใช้ตัวเลขยี่สิบสองนี้เลยก็วัดลงมานะคะจากเส้นนี้จากเนี่ยเส้นริมเนี่ยตรงนี้นะคะกลางหน้าเนี่ยวัดเข้ามาค่ะยี่สิบสองเซนค่ะ ยี่สิบสองเซนตรงเส้นสะโพกนี้นะคะแล้วก็มาตรงเอวนี่ค่ะยี่สิบสองเหมือนกันนะคะ ยี่สิบสองแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันขีดตรงไม่ถึงกันแล้วก็วัดตรงนี้อีกช่วงหนึ่งยี่สิบสองเหมือนกัน และเราก็มาชายเนี่ยค่ะยี่สิบสองเหมือนกันค่ะติ๊กสี่จุดนี้ก็ได้ค่ะแล้วก็ขีดตรงถึงกันนะคะ ขีดตรงถึงกัน เราก็จะได้เส้นนี้ค่ะ นี่ค่ะเราจะได้แล้วค่ะอู้ตัวเล็กมากอ่ะกลับก่อน แลมันเกะกะนะคะ อ่าทีนี้เราจะมาหาเอวกันค่ะวิธีหาเอวนะคะก็อย่างที่บอกว่าเมื่อกี้ในยี่สิบหกครึ่งกลับใส่วัดมาแล้วมันตกหกสิบเจ็ดนะคะ หกสิบเจ็ดหารสี่หารสี่นะคะเท่ากับ สิบหกจุดเจ็ดห้า เราก็คือเนี่ยใช้ตัวเลขนี้นะคะ สิบหกจุดเจ็ดห้า วัดมาค่ะ จากนี้นะคะ วัดมาจากริมเนี่ยจากริมเนี่ยของเราเนี่ย สิบหก จุดเจ็ดห้า ค่ะเกือบ สิบหกจุดแปด แล้วนะนิดนึงแล้วก็เอาดูเป็นนี่อย่างนี้ค่ะได้อย่างนี้นะคะได้มาแล้วค่ะ สิบหกจุดเจ็ดห้า นะคะทีนี้เราจะมาดูอ้าวถ้าเราจะเอาเกตเอาเกตสองนิ้วครึ่งค่ะ เกตสองนิ้วครึ่งอ่าได้ค่ะนี่ตรงนี้เหลือโค้งเท่าไหร่ เหลือโค้งอยู่ที่สามเซนพอดีเลยค่ะห้ามเกินสามเซนนะคะห้ามเกินสามเซนนะ เพราะว่าตรงนี้ถ้ามันโค้งสามเซนมันจะโค้งมากเกินไปค่ะ ถ้าเกิดว่ามันเกินสามเซนอ่ะเราต้องมาปิดเกล็ดทิ้งหรือไม่ก็เราก็เอาสองเกล็ดนะคะแต่ตัวนี้เราจะเอาแค่เกล็ดเดียวนะคะก็โค้งมาค่ะโค้งที่สะโพกนี่เลยค่ะ นี่ได้แล้วค่ะนี่ได้ตัวเลขนี้นะคะ อ่าทีนี้เราจะมาหาเกล็ดกันว่าเกล็ดที่เราบวกสองเซนเนี่ยอ่ะเราวัดแบ่งค่ะ วัดแบ่งอย่างนี้ก็ได้นะอ่ะดูง่ายๆนี่นะคะ อ่าได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่เราก็คือพับครึ่งไปอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยนะ สิบเก้าครึ่งไง เราก็จะได้ครึ่งหนึ่งตรงนี้ค่ะนี่นะคะพับไต่วัดเนี่ยครึ่งหนึ่งเนี่ย หารสองนั่นเองเนาะ นี่จ้ะหารสองนะคะเมื่อเราได้ตรงนี้แล้วเราก็ขีดเกล็ดยาวค่ะเกล็ดยาวอยู่ที่สิบสองเซนค่ะ สิบสองเซนนะคะอย่างที่บอกว่าตรงนี้เราบวกไว้ สองจุดห้า ใช่ไหม สองจุดห้า เนี่ยที่เราบวกไว้อะเราก็ต้องวัดเข้าออกฝั่งละ หนึ่งจุดสองห้า นะคะเมื่อรวมกันก็จะได้ สองจุดห้า ค่ะก็จะได้เป็นเส้นนี้นะคะ นี่ค่ะ ขีดนี่ยาวมานี่ก็เราก็จะได้แล้วค่ะนี่แบบนี้นะคะ อ้าวทีนี้ มันก็จะได้แล้วค่ะ ทีนี้เราจะมาดูว่า เราจะมาดูว่า เราจะมาขีดเส้นเก็บเอวกันนะคะหมุนก่อนนะ มาอ่ะเอาขยายออกก่อนจะได้มองดูง่ายๆนะคะการเก็บเอวเนี่ยชิ้นหน้าเนี่ยลงหนึ่งเซนค่ะ ลงหนึ่งเซนนะคะเขาเรียกว่าเส้นเก็บเอวค่ะเราไม่สามารถใช้เส้นตรงๆนี้ได้นะคะต้องเก็บเอวหน้าหนึ่งเซนหลังเซนครึ่งค่ะลงมาเลยค่ะคือหน้าหลังเราจะสร้างด้วยกันนะคะเดี๋ยวเรามามากิ้งแยกเอาแต่หลังนะก็คือสรุปว่าชิ้นหลังจะเป็นชิ้นล่างนะลง หนึ่งจุดห้า ค่ะทีนี้เราก็พับเกล็ดค่ะเกล็ดเนี้ยจะพับไปฝั่งไหนก็ได้นะ คือแล้วแต่สะดวกเลยนะคะพับพับเพื่อให้รอยนะมันอย่างนี้กันค่ะอ่าทีนี้เราก็โค้งใช้ไม้บรรทัดโค้งอันนี้ค่ะด้านที่มันเป็นโค้งๆประมาณนี้ค่ะโดยที่เราใช้ด้านใหญ่ไล่มาเนี่ยอย่างเงี้ยถ้ามันมองดูเป็นแบบเนี่ยจากจุดเนี้ยจากจุดที่เราโค้งสะโพกอ่ะให้ให้เรียวมาตรงเนี้ยอ่ะชิ้นหน้าก่อนนะตรงหนึ่งเซนที่เราเก็บไว้เนี่ยค่ะ นี่นะคะได้แล้วนะคะหนึ่งเส้นนี่คือชิ้นหน้านะคะแล้วเราก็อีกเส้นหนึ่งก็คือชิ้นล่างก็คือชิ้นหลังนั่นเองนะคะ อ้าวทีนี้เราเสร็จแล้วนะคะเราอย่าเพิ่งปล่อยมันถ้าเกิดว่าเราขี้เกียจไอ้นี่มันอย่าไปไม่ต้องแปะสกอตเทปเพราะว่าเดี๋ยวเราจะ แกะมันเข้าแกะมันออกมันจะมองดูขี้เกียจมามาแกะออกไงอ่ะทีนี้เราจะเช็คเส้นเอวค่ะโดยที่เช็คเส้นบนกับเส้นล่างเนี่ยนะคะอ่ะเช็คเอวอย่างที่บอกว่าเราจะทำขอบโค้งเพราะฉะนั้นช่วงเนี้ยขอบโค้งน่ะเอวจริงเขายี่สิบหกครึ่งเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราต้องวัดน่ะหน้าหลังเนี่ยให้ได้ ให้ได้ ให้ได้ยี่สิบเจ็ดครึ่งค่ะคือบวกไปหนึ่งนิ้วนั่นเองนะคะตรงใต้เนี่ยตรงใต้ขอบเนี่ยชิ้นเนี้ยเพราะว่าข้างบนน่ะมันใหญ่ยี่สิบหกครึ่งไงตรงเนี้ย มันจะใส่ขอบข้างล่างไงขอบโค้งอะนะมันจะได้ยี่สิบเจ็ดครึ่งนะคะเราวัดค่ะวัดชิ้นหน้าก่อนนะคะวัดมาเอาเส้นบน วัดมาได้เท่าไหร่ หกนิ้วสามค่ะ แล้วก็เอาหกนิ้วสามมาต่อที่ตรงข้างนี่เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็มามาที่เส้นล่างนี่เอาได้ยี่สิบเจ็ดไม่พอ เพราะว่าเราต้องได้ยี่สิบเจ็ดคือสิบสามครึ่งเนี่ยบวกอีกเท่าหนึ่งมันจะได้ยี่สิบเจ็ดมันไม่พอ เพราะว่าเราต้องการยี่สิบเจ็ดครึ่ง เพราะฉะนั้นเราขีดตรงนี้ออกอีกนิดหนึ่งค่ะ ออกอีกนิดหนึ่งนะคะ ก็คือออก ออกประมาณหนึ่งแปดอ่ะครึ่งของครึ่งกระเบียนอ่ะรวมกันสี่ชิ้นมันจะได้เท่ากับครึ่งนิ้วนะคะอาทีนี้เดี๋ยวเราจะมาโค้งกันค่ะ อะไรเราก็โค้งอย่างนี้ก็ได้อาจจะไม่ต้องกลับนะคะ ก็โค้งอ่ะเนี่ยเอาเอาเนี่ยเส้นนอกเลยค่ะ เนี่ยนะคะ เป็นแบบอย่างเงี้ย โค้งมาอย่างเงี้ยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้เส้นเอวที่ได้ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดครึ่งแล้วค่ะ ตรงนี้นะคะ นี่เราขีดเส้นนี้ค่ะ หลังจากนั้นเรารู้ว่าเราได้แล้วอ่ะเราก็ปล่อยมันนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะมาตัดมัน เนี่ยเราก็ตัดมันก่อนก็ได้ ตัดมันออกมาก่อนอ่ะตัดเส้นบนนะคะ เพราะว่าชิ้นล่างเราเอาไว้มัน เราเอาไว้เพราะว่าเราต้องตัดเส้นบนค่ะ เราตัดเส้นบนนะคะ แล้วเราก็เวลาเรากิ้งชิ้นหลังเราก็เขียนเราก็กิ้งเส้นล่างนี่เองนะอ่ะหลังเส้นหลังนะ หลังก็คือเขียนตรงนี้นะคะอ่ะตรงนี้ปล่อยมันไว้ก่อนทีนี้เราจะมาขีดชายสอบกันค่ะ ชายสอบนะคะอ่ะหมุนก่อนนะคะ เป็นแบบเนี้ยเราจะชายสอบก็หมายถึงช่วงปลายของกระโปรงนั่นเอง ตรงยาวสามสี่นั่นเองค่ะ สูตรของมันก็คือถ้าเกิดว่าเป็นผ้าถุงที่มันเป็นป้ายเปิดแบบเนี้ย เอาเข้าไปเลยค่ะ เอาหกเซนเลยก็ได้ หกเซนเลยก็ได้นะคะ โอ้ยมันจะไอ้นี่ไปไหมเนี่ย เพราะว่ามันจะสอบมากกว่า มันจะสอบมากกว่าผ้าถุงป้ายทบนะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยป้ายเปิดมันจะมองดูเป็นนี่มากกว่า เดี๋ยวมองดูก่อนนะ ได้ห้าเซนถึงหกเซนค่ะ แต่ว่าจะเอาที่ หกเซน โอ้ยเอาห้าเซนก็พอแล้วมั้ง เดี๋ยวเขาจะไอ้นี่ไปตัวเขาเล็กจัดอะบางคนถ้าสะโพกใหญ่ๆอะเอาหกเซนได้นะคะ ตัวนี้เอาห้าเซนก็แล้วกัน ตัวเขาเล็กไง สะโพกก็เล็กเนาะ เนี่ยค่ะ ก็ขีดตรงไปขึ้นไปนะคะ ขึ้นไปที่เอวที่ฉะที่สะโพกเลยค่ะ นี่นะคะ ขีดตรงไปอย่างเงี้ยค่ะ นี่นะคะ เอาเราสรุปว่าตัวนี้สอบห้าเซนนะคะ สอบห้าเซนนะ สอบห้าเซนพอแล้วค่ะ เพราะว่าตัวเขาเล็กจัดไง แต่ถ้าคนตัวใหญ่ๆอ่ะ สะโพกใหญ่ๆอ่ะ เอาสอบหกเซนไปเลย เพราะว่าสะโพกใหญ่ตรงเนี้ยมันก็จะใหญ่ไง อันนี้นะคะ ขีดไปค่ะ ช่วงนี้ค่ะ นี่ มันก็จะได้แบบนี้นะคะ ตรงนี้มันมองดูหักๆเรากินเข้าไปได้นะ มันมองดูหักๆใช่ป่ะ เนี่ยตรงเนี้ย นี่ เรากินเข้าไปได้ค่ะ เพราะว่าเราบวกไว้ตั้งสามเซนเนาะ เนี่ยตรงนี้ให้มันมอง balance นะคะ คือเนี่ย นี่นะคะ นี่ อ้อยกินไปเลยค่ะ กินไปเลยให้มันมองดูกลมกลืนค่ะ นี่นะคะ เนี่ยกินเข้าไปนิดหนึ่งไม่เป็นไร เพราะเราบวกไว้สามเซนไง เพราะว่าถ้าเราไม่กินแล้วมันมองดูโค้งป่องๆอย่างเงี้ย มันจะมันจะเหลือค่ะ นี่นะคะ อ่าได้แล้วค่ะ ทีนี้เราก็ตัดเลยค่ะ ตัดออกมาเลยนะคะ อือหือ ตัวกระจี๊ดหนึ่งนานๆจะเจอเอวยี่สิบหกครึ่งนะเนี่ย นี่ค่ะตัดไปอ่ะกลับก่อนนะคะเดี๋ยวตัดให้ถนัดนะคะ นี่ค่ะตัดเส้นนอกนะคะที่เราปรับไว้แล้วยี่สิบเจ็ดครึ่งอยู่เส้นนี้นะคะ เราก็ตัดมาเนี่ยค่ะ เนี่ยเราตัดเส้นในนะที่เราไอ้นี่ไว้แล้วให้มันมนๆค่ะไม่เอาหักๆนะคะ นี่จ้ะก็จะได้เป็นแบบนี้แล้วนะคะเนี่ยเราได้หน้าหลังแล้วค่ะแต่ทีเนี้ยกระโปรงป้ายเปิดอ่ะเราต้องทำก๊อปออกมาเต็มหน้าค่ะเราต้องก๊อปออกมาเต็มหน้านะคะทีนี้เดี๋ยวอ้อยจะมา สอนการก๊อปนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาขีดเส้นเส้นป้ายกันค่ะนะคะอ่ะก๊อปออกมาก่อนค่ะนี่อ้อยอันนี้อ้อยนี่ไปแล้วนะ นี่อ้อยจัดกระดาษไว้แล้วนะคะนี่เตรียมไว้แล้วค่ะนี่พับทบมาอย่างนี้นะคะ พับทบให้เป็นสันดีๆค่ะ นี่นะคะ เนี่ยกรีดให้มันดีๆแบบพับดีๆอ่ะอันนี้อ้อยเตรียมไว้ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ มันมองดูเย็นๆไปหน่อยแต่เราก็นี่นะคะ เราก๊อปค่ะเนี่ยคือการก๊อปชิ้นหน้าแล้วนะคะเพราะว่าเราทำสำเร็จเรียบร้อยแล้วไงอ่ะก๊อปใช้เข็มหมุดนี่ก็ได้ค่ะกัดสันทบนี่ให้ตรงเลยนะ สันทบนี่ให้ตรงเลยนะคะ เนี่ยตัดให้ตรงเลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเราจะตัดตามนี้เลยค่ะ เราจะกิ้งออกมา เราจะกิ้งแล้วเราก็จะตัดแบบนี้นะคะนี่คือการก๊อปก๊อปออกมาเป็นชิ้นหน้าค่ะเพราะไอ้ที่เราทำเนี่ยเราจะเป็นชิ้นหลังแหละ นี่นะเมื่อเราได้แล้วเราก็กิ้งค่ะ กิ้งเนี่ยนะคะกิ้งเส้นบนนะคะไม่ต้องกิ้งเส้นล่างนะเพราะเส้นล่างเราเป็นชิ้นหลังเราจะเอาชิ้นหน้าไงเพราะฉะนั้นเรากิ้งไปค่ะเนี่ยกิ้งไปนะคะ กิ้งไปในทุกเส้นเลยนะกิ้งเนี่ย นี่จ้ะ นี่ค่ะกิ้งไปนะคะเนี่ยมองให้เห็นนะโอ้โห ไอ้นี่มันมองไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ นี่นะหลังจากนั้นเราก็กิ้งข้างเนี่ยหรือถ้าไม่ได้เราตัดไปเลยก็ได้นะเอาตัดไปเลยก็ได้นะคะตัดตามกรอบไปนี่เลยนะตามเส้นเนี่ยค่ะ เส้นจริงเนี่ยเพราะเราได้แล้วนะคะตัดไปเลย ตัดตามไปเลยค่ะตัดให้แม่นๆนะคะอย่าไปกินนะอย่าไปกินไอ้กระดานมันนะ เนี่ยตัดไป ตัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ หรือใครจะกิ้งแล้วก็มามาแต่งไอ้นี่ขีดเอาก็ได้นะแต่นี่ตัดไปเลยจ้ะ เดี๋ยวไม่ถนัด ไม่ถนัดนะจ๊ะอ่ะตัดไปโอ้ตรงนี้เดี๋ยวขีดซะหน่อยเถอะเดี๋ยวตัดไม่แม่นตรงนี้มันเป็นตั้งฉากไง นี่นะคะ ตัดไปนี่หน่อยนะคะตัดไปเลยค่ะเส้นชายเนี่ยค่ะ อ้าวตัดไปเนี่ยอันนี้ก็ตัดไป เจ้าของก็ตัวนี้อย่างเงี้ย อ้าวทำไมเราตัดไปอย่างนี้ล่ะเนี่ยฮะ ข้างล่างเราไม่ติดนี่ไงต้องตัดให้คู่กันไปนะคะ มันก็จะได้สองเส้นแบบนี้นะคะ นี่จ้าแบบนี้นะคะ นี่แบบนี้ค่ะตัดให้เนียนๆนะคะ อ่ะทีนี้หลังจากนั้น เราก็กิ้งเส้นเนี้ยค่ะเส้นเส้นสะโพกเล็กสะโพกใหญ่เนี่ยสองจุดนั้นนะคะเราเอาไว้ขีดตรงถึงกันนะ นี่ค่ะตรงนี้เวลาเราตัดน่ะเราก็ตัดตามนี้เลยก็ได้นะเนี่ยตรงเนี้ยก็ตัดไปเลยค่ะ อ๋อตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ต้องยังไม่ต้องเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมาปรับอีกตรงนี้ปรับปรับเกล็ดเพราะเราจะย้ายเกล็ดนะคะอ่ากิ้งดีๆนะคะตรงนี้มองให้ชัดๆเลย นี่ค่ะ หลังจากนั้นเราก็แกะเข็มหมุดออกค่ะ แกะเข็มหมุดออกนะคะนี่คือการก๊อปออกมาจ้าเป็นชิ้นหน้าแล้วนะคะ ถ้าทำขายอ้อยไม่ได้ทำอ้อยจะทำสามชิ้นเลยนะแต่นี้ทำใช้เองค่ะนี่ทำเพราะว่าถ้าเป็นผ้าถุงป้ายเปิดเนี่ยเราต้องก๊อปเต็มแต่ถ้าเป็นป้ายทบอ้อยทำแค่ส่วนเนี้ยเนี่ยวางได้ทั้งหน้าหลังได้แค่นี้ก็พอแต่นี่ถ้าเป็นไอเนี้ยมันไม่ได้มันต้องวางแบบมันตับ มันต้องวางทีละชิ้นไงนี่นะคะสะโพกเล็กที่เราขีดออกมาก็คือเส้นนี้นะคะ ขีดตรงถึงกันค่ะ นี่ค่ะขีดตรงถึงกันนี่คือเส้นสะโพกใหญ่นะคะที่ขีดตรงถึงกันนะ อ่ะตรงนี้ก็คือเส้นกลางหน้าอ่ะเส้นกลางหน้าเดี๋ยวขีดนี่ก็ได้ที่เราทบไว้อะ อ่ะติ๊กเป็นจุดๆก็ได้อ่ะ นี่นะ เส้นกลางหน้านะคะนี่ที่เราเป็นสันทบเมื่อกี้เนี้ย เนี่ยเราจะได้รู้ว่าอ๋อที่เราก๊อปมานี่คือกลางหน้าอยู่ตรงนี้นะจ๊ะแต่ว่าเราไอ้นี่ออกมาแล้วไง เราไอ้นี่ออกมาแล้วนะไม่รู้ว่าวางกล้องดีหรือเปล่านะเนี่ยเพราะว่า นี่เอารวดเดียวเลยเนี่ย ร้อนก็ร้อนนะเนี่ยเปิดพัดลมยังร้อนเลยวันนี้ นี่ค่ะอ่ะขอขอพับก่อนนะมันจะได้มองดูง่ายๆไม่เกะกะนะคะอย่างเนี้ยที่อ้อยกิ้งเกล็ดมาอย่างที่บอกว่าเกล็ดนะ เกล็ดนะที่อ้อยกิ้งมาน่ะอย่างที่บอกว่ามาเป็นขวาทับซ้าย อ่ะเดี๋ยวขยับมาตรงนี้นะ คำว่าขวาทับซ้ายก็หมายถึงเนี่ยด้านขวามือมันจะอยู่ด้านใหญ่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเกล็ดตรงเนี้ยตรงกลางเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยที่เราก๊อปมาเนี่ย เราเอาเส้นเดิมค่ะเราเอาเส้นเดิมนะคะก็คือเส้นนี้ที่เราก๊อปมาเลย เราก๊อปมาเลยนะคะ นี่อันนี้ก็คือที่เราก๊อปมานะขีดขีดมาก่อน นี่นะคะ ขีดมาก่อนเลยจ้า นี่จ้าอ่าขีดเส้นกลางด้วยค่ะ นี่นะคะก็จะได้เส้นกลางเนี่ยเหมือนกับนี้เลยนะคะเนี่ยอันเนี้ยอันนี้คือมาเลยแต่พอเป็นอันเนี้ยข้างเนี้ยมันจะอยู่ด้านที่เราป้ายเพราะฉะนั้นเราจะต้องย้ายนะคะจากตรงเนี้ยอ่าให้มองชัดๆนะจากตรงเนี้ยขยับมา สองจุดห้า เลยค่ะขยับออกมานะคะเนี่ยจากเส้นเดิมของมันอยู่ตรงนี้นะคะจุดของมันนะ จุดของมันอยู่ตรงแรกเนี่ยตรงแรกของมันอยู่ตรงนี้แต่เราไม่เอานะตรงเนี้ยเพราะว่าเราจะขยับให้มันมาอยู่ข้างค่ะถอยออกมาเลยค่ะสองเซนครึ่งนะคะ ถอยออกมาเลยจ้ะนี่ถอยออกมาเลย มันก็จะเป็นเส้นนี้ค่ะ นี่วางนี่เลยนะคะอ่ะวาง นี่นะเราก็จะเอาสิบสองเซนเหมือนเดิมนะ นี่ค่ะสิบสองเซนนะคะ นี่ ขีดขยับมานั่นเองนะคะ นี่เราจะถอยออกมาเพื่อให้ตรงเนี้ย ป้ายอ่ะมันมาอยู่ข้างๆหน่อยค่ะไม่ต้องอยู่หน้าขาเป๊ะเกินไปนะคะคือขยับลงมานั่นเองเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทำสองเกตอ่ะไม่ต้องขยับก็คือใช้เกตที่มันอยู่ข้างเนี่ยเป็นเกณฑ์ไปได้เลยแต่ถ้าถ้าเป็นเกตเดียวต้องทำอย่างนี้ค่ะอ้อยจะทำอย่างนี้นะคะตอนก่อนก็ไม่ได้ทำอย่างนี้นะ อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูเกตเดิมนะคะนี่ขีดเบาๆให้ดูนะ ว่าแรกๆอ่ะมันมันมันเนี่ยเกตอันเนี้ยก็คืออันนี้นั่นเองนะคะ นี่นะคะ นี่นะ เกตอันนี้นั่นเองเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยแต่อันเนี้ยไม่เอาเราจะต้องขยับออกมาขยับออกมาเลยค่ะ สองจุดห้า นะคะขยับถอยออกมาเลยทีนี้เราจะมาดูเส้นปลายปลายเกตว่าเวลาเราป้ายไม่ให้ ไม่ให้แบบยังไงอะ ให้ชายอะมัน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 พับดีอะค่ะอ้อยก็จะใช้อย่างนี้เลยค่ะเนี่ยเส้นกลางหน้าของเราที่เรามีไว้เนี่ยค่ะที่เราติ๊กไว้เนี่ยจับมาจับมาชน จับมาชนกลางหน้าของตรงนี้ ของตรงนี้ค่ะเนี่ยกลางหน้ากับกลางหน้าพูดง่ายๆมาชนกันนะคะนี่เอามาชนกันเนี่ยเห็นไหมเนี่ยที่อ้อยติ๊กไว้เนี่ยเอามาชนกันก่อนแล้วเราก็ดูปลายเกล็ดของเนี่ยอันเนี้ยค่ะว่ามันตกตรงไหนนะคะ มันตกตรงนี้แสดงว่าเราต้องขีดเส้นป้ายตรงนี้เลยค่ะนี่ นี่นะคะ นี่เส้นป้ายตรงนี้เราขีดตรงถึงกันเลยค่ะโอ๊ยทำไมมันเหลือกระจิ๊ดเดียวแหละอันนี้ เหลือกระจิ๊ดเดียวเองนะเนี่ยอ่าแล้วทีนี้เราก็ขีดตรงถึงกันเลยค่ะเมื่อมันขีดตรงไม่ถึงแล้วก็อย่างที่บอกเราต้องใช้สายวัดอะขึงนะคะ ขึงเลยนะคะนี่ขึงนะคะ อ้าว เนี่ยจุดนี้กับจุดปลายเกล็ดอะเอาขึงตรงถึงกันแล้วเราก็ติ๊กเส้นกลางไว้ แล้วเราก็จะได้มีไม้บรรทัดอะขีดตรงถึงกันได้ค่ะ นี่นะคะ นี่นะ นี่จ้า เนี่ยขีดตรงขึ้นไปอย่างนี้เลย โอ้ยตัวนี้ตัวกระจี๊ดเองเนาะ นี่ค่ะเราจะได้เส้นป้ายแล้วค่ะตรงนี้นะคะเนี่ยตรงเนี้ยไม่ต้องกลัวว่ามันทำไมมันถึงเล็กนะแต่อีชิ้นเนี้ยเดี๋ยวมันจะเป็นชิ้นใหญ่อยู่ดีแหละเพียงแต่ชิ้นป้ายอ่ะมันจะอยู่แบบมันจะอยู่แบบยังไงอ่ะมันจะอยู่แบบเปิดได้อ่ะชิ้นเนี้ยมันจะเปิดได้อ่ะอ่ะเนาะทีนี้อย่างที่บอกว่ามันจะมีการล็อกการล็อกสิบนิ้วนะคะก็คือจากเส้นเอวที่เนี่ยเราวัดลงมาเลยค่ะล็อกสิบนิ้วนะคะ สิบนิ้วหรือสิบสองนิ้วก็ได้ ถ้าสมัยก่อนอ่ะเขาจะล็อกกันสิบสองแต่มามามาตอนหลังนี้อ้อยใช้สิบนิ้วเป็นมาตรฐานเลยค่ะเพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่ต่ำเกินไปและไม่สูงเกินไปบางคนก็ชอบประมาณสะโพกก็มีนะคะแต่พอใส่ตรงพอเราล็อกตรงสะโพกปุ๊บมันใส่สบายจริงแต่ว่ามันจะนั่งแล้วมันจะเป็นแบบยังไงอะมันจะเปิดอะมันไม่กระชับช่วงต้นขาเราไว้อะเพราะว่ามันจะมันจะมันจะเหมือนไงไงกระชับแค่สะโพกอะมันไม่กระชับช่วงนี้เราอะมันจะมองดูเปิดมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นการล็อกสิบนิ้วเนี่ยกำลังดีค่ะสำหรับที่อ้อยใช้ประจำนะอ่ะตัวเลขนี้ก็แล้วแต่ทุกคนนะคะว่าเราชอบ ถ้าเราอยากใส่สบายอย่างที่บอกอะใส่สบายแต่ไม่สวยอ่าพูดง่ายๆเนาะเพราะว่ามันจะล็อกแค่สะโพกเราไว้แต่พอพอเราล็อกมาอ่ะต่ำจากสะโพกมาสองนิ้วใช่ไหมเพราะมันเป็นสิบนิ้วไงสะโพกเนี่ยมันประมาณแปดนิ้วค่ะนะคะมันก็จะช่วงแหละ เหมือนกันรัดรัดต้นขาเราไว้หน่อยๆอ่ะมันก็จะดีค่ะแต่ถ้าใครรู้สึกว่าอยากให้ทรงสวยมากๆแต่ใส่แล้วมันจะเป็นแบบยังไงอะมันจะไอ้นี่มากกว่านะก็คือสิบสองนิ้วค่ะวัดลงมาได้นะอ่าอย่างที่บอกนะคะทีนี้เมื่ออย่างที่บอกเมื่อเราย้ายเกล็ดตรงนี้แล้วเราไม่เอาเพราะฉะนั้นเราต้องปิดเกล็ดค่ะปิดเกล็ดแล้วก็ขีดโค้งไว้นี่ใหม่นะคะ ขีดโค้งแต่งเอวเส้นเดิมนั่นแหละเพียงแต่ว่าตรงนี้เรามีการย้ายนิดหน่อยอ่าเราก็ใช้เส้นเอวนี่แหละค่ะอันเดิมของมันอ่ะอันเนี้ยเพราะว่ามันมีของมันที่ลอยอยู่แล้วแต่อันเนี้ยเราต้องมาพับเส้นนี้ค่ะ นี่นะคะก็พับมาค่ะก็แต่งตามเส้นเดิมนั่นแหละค่ะ เพียงแต่ตรงนี้มันจะไอ้นี่นิดนึงนี่ได้เลยก็ตัดเลยค่ะนี่คือการเก็บเอวแล้วนะคะเนี่ยเพราะว่าเอวเนี่ยยังไงอะ เก็บอะถึงเราย้ายแต่มันก็สองสองเซนครึ่งเหมือนเดิมมันไม่ได้มีผลอะไรนะคะแต่เวลาถึงเราเย็บเป็นตัวแล้วเราทำแพทเทิร์นดีแล้วแต่เวลาเราไปไปเย็บเกล็ดอะมันก็มีคาดเคลื่อนนะคะเพราะฉะนั้นก่อนเข้าขอบทุกครั้งวัดหน้าหลังให้ได้ยี่สิบเจ็ดครึ่งค่ะถ้าเราเอวยี่สิบหกครึ่งนะ นี่ค่ะคือการวัด คือการวัดใต้ขอบนั่นเองอ่านี่ทีนี้ก็จะได้แล้วค่ะทีนี้อย่างที่บอกเวลาเราตัดนะคะเราก็จะเนี่ยเราจะตัดชิ้นขวาน่ะชิ้นขวาน่ะอย่างนี้แล้วเราก็เผื่อผ้าไปข้างในที่มันจะเปิดเขาเรียกว่าป้ายเปิดค่ะอันนี้นะคะ แล้วก็เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ค่ะแต่ว่าพอเป็นเนี่ยสมมุตินะว่าอาชิ้นนี้เป็นไอ้นี่นะเป็นชิ้นซ้ายเนาะเนี่ยมันก็จะมามาวางอยู่อย่างเงี้ยค่ะเนี่ยนะคะตรงนี้มันก็จะเปิดได้เห็นนะนี่อันนี้ ค่ะก็เดี๋ยวมีวิธีตัดให้ดูนะคะว่าสำหรับที่อ้อยทำงานจริงๆอ้อยจะใช้แค่สองชิ้นแค่นี้แต่เวลาเราสร้างขายนะที่อ้อยสร้างขายนะคะก็คืออ้อยจะทำให้ชิ้นใหญ่อย่างนี้หนึ่งชิ้นแล้วก็ก๊อปชิ้นเนี่ยชิ้นนี้อีกชิ้นหนึ่งสอดไปเลยเนี่ยวางให้รู้ว่าอ๋อชิ้นซ้ายมันอยู่ชิ้นนี้นะ อ๋อชิ้นหลังเนี่ยอย่างที่บอกว่า เมื่อตรงนี้แล้ว เราก็ ตัดชิ้นล่างเลยก็ได้ค่ะ นี่นะคะ ตัดชิ้นล่างเลยเพราะว่าเราชิ้นหน้าเราถูกก๊อปมาแล้วไง นี่นะคะ ค่ะเดี๋ยวเวลาวางผ้ามีสอนนะคะว่าวางอ่ะเนี่ยตรงนี้เขาเรียกว่าทบทบหลังนะคะถ้ามันเป็นซิป ซิปข้างอ่ะเขาเรียกว่าตรงนี้ทบหลัง เมื่อเราแผ่ออกมามันก็จะเป็นชิ้นใหญ่อ่าเนี่ยเวลาเราวางชิ้นหน้า เราก็วางอย่างนี้หนึ่งชิ้นเป็นทบทบอย่างนี้อันหนึ่งแล้วก็วางอย่างนี้อีกอันหนึ่ง นี่วางอย่างนี้ แล้วหลังจากนั้นเราก็เผื่อผ้าไปถ้าผ้ามากน้อยอะไรอ่ะเราก็แล้วแต่เนาะอ่ะเดี๋ยวค่ะก็แค่นี้ก่อนเนาะสำหรับใครที่สนใจอยากสั่งแพทเทิร์นก็สั่งได้ตามช่องทางที่อ้อยขึ้นไว้ตั้งแต่ ตรงข้างหน้าเลยหรือตอนนี้ที่อ้อยขึ้นไว้ทั้งเบอร์โทรและไลน์นะคะก็ทักมาถามได้ค่ะทั้งอยากได้แบบอย่างไรก็สร้างตามไซส์ของลูกค้าคนคนนั้นเลยค่ะก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเป็นตอนสอนวางตัดตัวนี้นะคะก็จะมีสอนวางตัดหนึ่งอีกหนึ่งคลิปแล้วก็จะมีสอนเย็บอีกหนึ่งคลิปค่ะจ้ะ ค่ะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ